นี่มันหลายได้ใบไม้มันหลายเอาออกให้มันเบิดเด้อใบไม้เด้อ
ใส่เดี๋ยวนี้ใบไม้อยู่ใส่เดี๋ยวนี้
นี่นี่ตุ้มข้างๆนี่
เพียงอยู่ในมือก็เก็บเอาติดอ่ะ
ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องม่อน Wy นะครับเนาะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ว่ากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ม่อนนะครับเนาะเมื่อนี้ก็ อ้ายให้ลงสระน้ำครับข้างหลัง ให้เอาใบใบไม้ออกครับเอาใบไม้ออกให้เบิดเพิ่นว่า แต่ว่าม่อนว่ายน้ำบ่แข็งนี่เฮ็ดแนวใดวะ เอาจั่งซี้ ม่อนสิไปล่อใส่ไอ้ภูครับ ไอ้ภูนี่ ม่อนสิไปบอกว่าลูกพี่บอกเนาะเออสิไปล่อใส่เลาครับ นี่ให้เรามาเฮ็ดแทนให้เบิดเลยนี่ข้างหลังนี่ครับนี่ มันใหญ่มันเมื่อยทั้งม่อนว่ายน้ำบ่แข็งพร้อมมาก็เลยสิไปแกล้งเลาให้เลามาลงแทนนะครับเนาะ ไอ้ภูนี่ เอาเดี๋ยวรอติดตามครับผม นี่มันหลายได้ใบไม้มันหลายเอาออกให้มันเบิดเด้อใบไม้เด้อ
ใส่เดี๋ยวนี้ใบไม้อยู่ใส่เดี๋ยวนี้
นี่นี่ตุ้มข้างๆนี่ มาใกล้ๆเนี่ยไม่เบิ่งตุ้มข้างๆนี่เห็นบ่เห็นบ่ใบไม้
เอาออกได้บ่ล่ะใบไม้แหม
ออกมันเบิดเด้ออย่าให้มันเหลือ
ไม่หลายปานนี้เนาะ
ฮะ
เฮ็ดเวียกมากกับเมื่อยเหมือนมือล่ะใส่เอาใส่เอาเว้ย ใส่บ่ฮู้จักเวลาเวลา
ฮะ
ใส่หยังใส่โอ้ยใส่ดูคักหลายใส่ละใบไม้อยู่ข้างใน
นี่มันหลายได้ใบไม้มันหลายเอาออกให้มันเบิดเด้อใบไม้เด้อ
ใส่เดี๋ยวนี้ใบไม้อยู่ใส่เดี๋ยวนี้
นี่นี่ตุ้มข้างๆนี่
เพียงอยู่ในมือก็เก็บเอาติดอ่ะ
เด่นผู้บริหารเลยว่ะ
เอาผมกลางยัง
โอ้ย จะท่าหยังนี่ก็ได้เนาะโอ้ยจะค่าเฮ็ดหยังเว้ย
ไม่จะบอกเป็นยังไงบอกผู้จัดการไงอะไรเงี้ย
เป็นจังไดเย็นบ่เป็นจังไดผู้จัดการ เย็นบ่ นี่นี่นี่เก็บข้างนี้แน่นี่
ฮะ
นี่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถอดเสียงฟันโอ้ย คือกับผู้บริหารแนวนี้
เอาก็วิ่งอยู่ในมือก็โอ้ยใส่เมิดมือเมิดเว้นเว้ย มืดหลาย
เป็นยังไงบอกผู้จัดการไง
เออเป็นจังไดล่ะผู้จัดการไง
รองผู้จัดการ
เรา
ไม่บอก
เห็นไหม
ผู้จัดการอยู่
รองผู้จัดการลงไปแล้ว
สวัสดีครับผม
รองผู้จัดการครับ ฉีดไปก่อนนะ
เมื่อยน้ำแล้วเมื่อยน้ำแล้วเวลาดีครับ
ใกล้ๆนี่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 
มาครับมามาน้ำกันครับ อากาศร้อนๆครับ
มามา
จวดน้ำกันครับ
เป็นยังไงเป็นยังไง
ไม่แม่นจวดเล่นน้ำครับเล่นน้ำ
เฮ็ดจังไดนี่
เอาไหนเก็บไปใหม่บ่
ต้องไปเก็บใบไม้เด้บ่ได้ไปเล่น
แม่นบ่โอ้ยลวงสนะลวง
นี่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 
โอ้ย
นี่
เฮ้ย โอ้ซีดิวทางเราไปประยุทธ์เนาะ
ธรรมดาแล้วเว้ยเรื่องโบกอะเนาะ
เนี่ยว่าเข่งยังมาใส่เนี่ยโอ้ยจะยัง
เอาเก็บก่อนที่ พูดพูดทั้งพูดหลายพูดทั้งพูด พูดพูดทั้งพูด
อยู่เท่ ผู้ใดผู้ใดเอาลง
เย็นปะ
อย่าเฝ้า
ช่วยที่เราจอย
ไปทางนู้นก่อน ถ่ายไปทางนู้นก่อนเสียบุคลิกผู้บริหารหมดเลย
เอาลงมาเถอะนี่ได้เลย
ข้างในก็มีฮะ
ไป
นั่นดิ เนี่ยเลย
เฮ้ย
แม่แตกเลย
เป็นเป้าแตกแล้ว
ตายเลยว่ะ โอ้ยขึ้นหลาย
ไม่ได้คืนได้เที่ยวอ่ะคือ
แว่นตาย
นี่เหรอ
โอ้สวยดีได้ไปตาโดนหาง
แว่นหายเลย
อ้าวแว่นหาย
ไปเก็บผักบุ้งที่แหละผักชี
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ตะกี้โทรศัพท์ตกนี่แหละหาเห็นเด้บอกมันเขียนเห็นไม่เจอเฟิ้นลงน้ำ บ่เปิดขึ้นมาใส่ได้ซื้อ
ครับ
พี่โอเล่ไม่ลงเหรอ
จะรดน้ำแล้วเนี่ย
ไม่ลงเหรอ
จะรดน้ำแล้วเนี่ย รดน้
โอ้ยเหรียญน้ำพี่น้อง
ำเอ้านี่อะไรครับเนี่ย
ห่อนไหลบ่เก็บใบไม้ออกครับ
เก็บใบไม้ออก
สะอาด
อ๋อ อ๋อครับ
ถอดแว่นกับบ่ได้บ่เห็นหู แต่ว่าจะหายได้ขาดงุม
โอเคครับยังไงเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อ
เก็บใบไม้ก่อน ตามตอนต่อไปครับ
โอ้ยตายพี่น้อง <laughs> ว่าสิกวนเขาพี่น้องว่าสิแกล้งเขาเจอเขาแกล้งซ้ำ <laughs> บ่ได้ม่วนพี่น้องหยอกกันครับอยู่นี่ก็หยอกกันเหมือนพี่เหมือนน้องกันทุกคนครับบ่เครียดในกันดอก อยู่นี่ก็หยอกกันธรรมดาครับ เพื่อความอบอุ่นเพื่อความ สนุกสนานเนาะคนเบิ่งก็พอได้มีรอยยิ้มนำก็ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามจนฮอดตรงนี้ครับอ่าขอบคุณที่ว่าเป็นกำลังใจครับ พวกเราก็สิสร้างคลิปเดี๋ยวนี้โปรดิวเซอร์หลายเดี๋ยวนี้มีหลายโปรดิวเซอร์ครับเดี๋ยวมันก็จะคอยทยอยเฮ็ด ให้มันม่วนให้มันถูกใจพี่น้องพัฒนาเรื่อยๆไปครับอันนี้ก็เขียนร้อนพอดีครับมื้อนี้ มันร้อนก็เลยว่าสิเล่นน้ำกันนั่นล่ะก็ว่าสิเล่นจั่งใดให้มันม่วนพอมันมีอิหยังเบิ่งพอได้หัวได้หยอกกัน ก็เลยคิดอันนี้ขึ้นมาครับก็พอได้มีรอยยิ้มนะครับเนาะสำหรับที่ผู้ใดที่เบิ่งถึงตอนนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณจากใจ อยู่นี่ก็อยู่นำกันทุกคนครับกรมแบนอิหยังแต่ว่ากรมแบนไอ้สาธิต ไอ้ภูไอ้แบงค์ไอ้คิม ไอ้แอดครับก็อยู่นำกันทุกคนครับแต่ว่าก็อาจจะบ่ได้ถ่ายคลิปทุกคนเพราะว่าอันนี้คือจั่งซี้ล่ะกรมแบนก็อยู่พู้นไกลๆพู้นเนาะครับทางหลังเห็นบ่ ไกลๆครับกับทางหน้าครับมันอยู่ไกลกันแรงเดะพี่น้อง แม่นห้าร้อยเมตรครับก็เลยบ่ได้เข้าไปยามสิถ่ายก็บ่ได้อยากไปรบกวนเขาเวลาเขาบ่แม่นเวลารบกวนดอก เขาเฮ็ดเวียกอยู่จั่งซี้ก็สิบ่อยากย่างไป ขอเขาถ่ายจั่งซี้เนาะครับเนาะมันก็รบกวนเขาเนาะครับเนาะเขาว่างมาถ่ายยามใดก็ยินดีถ่ายนำกันคือเก่าครับบ่ได้มีปัญหากันหยังไอ้แอดก็เช่นกันครับแอดก็ว่างคันอยู่พร้อมกันก็ถ่ายถ้าเลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอยู่ก็เลาบ่ว่างอยู่ก็บ่อยากไปรบกวนเพิ่นเนาะครับเนาะ ถ้าเราก็ถ่ายแต่เราพร้อมไผอยู่ไผพร้อมถ่ายตอนนั้นก็ถ่ายบ่ได้ว่า บ่ได้ว่าเครียดให้กันหรือว่าบ่ได้หยังครับบางคนถามหาก็อยู่นี่แหละครับอยู่นำกันคือเก่าแต่ว่ามื้อนี้ก็ เลิกงานแล้วก็ว่าสิเฮ็ด ไก่ไก่ไก่ย่างครับเฮ็ดแบบคล้ายๆไก่ย่างเฮ็ดกะไก่ย่างวิเชียรก็สิเฮ็ดน้ำจิ้มกันครับเดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งมารอติดตามกันเนาะครับเนาะไก่ย่างของพวกเราสิเป็นตาแซ่บปานใดนะครับเนาะ เฮ็ดน้ำจิ้มบักขามใส่น้ำตาลปี๊บน้ำจิ้มบักขามแล้วก็ซื้อไก่มาจักสองตัวสามตัวนะครับเนาะ สิเป็นตากินบ่กับไก่ย่างเราเพราะว่าเราเฮ็ดเมนูไก่เราเฮ็ดหลายอย่างแล้วแต่ว่าไก่ย่างก็ ปกติก็ย่างแต่ไก่บ้านครับไก่ย่างหมักเกลือซื่อซื่อก็เฮ็ดมาแล้วแต่อันนี้สิเฮ็ดแบบไก่ย่างวิเชียรเลยครับอาบัดแรกว่าสิอบโอ่ง โอ่งมันเบิดครับ โอ่งมันเบิดเอ๊ยบ่แม่นโอ่งมันเบิด มันบ่มีโอ่ง ครับก็เลยสิเฮ็ดเป็นย่างเอาครับรอติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ